สวัสดีทุกคนเลยนะคะมาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คลิปนี้คลิปที่ทำขึ้นนะคะขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาถึงรอบลาวพัฒนาแล้วรอบลาวพัฒนารอบที่แล้วได้อะไรนะ ได้3นะทุกคนมา3 4ใช่ไหมเราได้ฟัน3แต่ให้ดู ฟัน3นะ ได้ฟัน3หาก่อน อุตส่าห์เจาะ มันออก นี่ ได้ฟัน3ตรงนี้ค่ะ มา3 4มา3 4เราได้ฟัน3เห็นไหม ฟัน1ค่ะ10 14 17 62 65 69เดี๋ยวเราจะเน้นให้นะคะ เน้นอะไรเอ่ยเน้นอะไรเอ่ยเน้นอะไรเอ่ย69มีหัวแต่ว่าจะเจาะ76ให้ด้วย มีวิน76อยู่แล้ว 29 14 ไม่รู้จะ จับอะไรดี เดี๋ยวก่อนนะทุกคนคิดก่อน 629อ่ะ แก้วคิดไม่ออก ลาว
กินแล้วเที่ยวนี่จะกินแล้วเนี่ย
กินอะไร กินแล้วไม่หรอ ทุกคนยังไงดีเราประมาณนี้แหละ อันนี้คือหนูให้4ตัวนะ ชุด1กับชุด2
แล้วเมื่อกี้ก็ทำอะไร
ฮะ ล้มเอง เน้นให้แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านอาจจะเพิ่มอันนี้มา1หัวนี่1หางแล้วก็แล้วนี่1หางนี่ค่าวินตรงนี้ ก็จะได้อยู่4หางเป็น7หาง นะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ ขอให้โชคดีนะคะ